จงนี่สุขขังพลังมีพละมาคนขันผลอยู่ยิ่งสนอง คือว่าพอไข่เฮาเอ๋ยเจ้าทำบุญอยู่ในห้อง พอทำบุญอยู่ในห้องครอบครัวของของทานร่วมญาติทุกทานขั้นสาบานได้ความนัง ว่าสาธุสาธุ สาธุให้ได้บุญเลิศลำสีลำอวยพรใส่จงสุขกายสบายใจยาสุมีภัยตอง หน้าพอไข่เฮาเอ๋ยอย่ามีหมองอย่ามีเศร้าอย่ามีเหงาอย่ามีโศกของในโลกพออยากได้ให้ไหลล้นดังโฮม ย่าแม่ออกก็คือการสมบัติเจ้าอยากสร้างนี่การก่อเป็นกุศลยอดว่าผลทานทำสวยนี้ยังอยู่ กบเมื่อกูลุงหรือป้าหน้าเอาอาพอแหละแม่เต่าแก่อาใหญ่น้องผู้มาจองนางใน ย่าแม่อ้อเฮาเอ๋ยสร้างอีหยังขอให้ได้ขันสมปาดปาตนายาสุมีแนวค่าสิ่งใดดอกเด้อเจ้า
ลำอยู่บ้านดอนสาก
สร้างกองบุญครั้งนี้อย่ามีโศกอย่ามีเศร้าอย่ามีเหงาอย่ามีอ่วมร่วมพระลาทอสร้างบุญให้ได้ดังกัน
เมืองโพนทอง มาเด้อพี่น้องเด้อ บ้านรอนสากบ้านสากเมืองโพนทอง
คือว่าพอไข่แม่อ้อ สร้างอีหยังขอให้ได้สมดังมโนรสปรากฏในเมืองคนอย่าสร้างจนดอกเงินใส่ อย่ามีเจ็บอย่ามีไข่ไอ้ข้าเยอะพร้อมดอยผลทานใหญ่และน้อยบ่พ้อยสินเสื่อมเสีย บ่ได้ตกตามเตี้ยนี่เสียท่าปลาใส่ยอดเพิ่นมีใจใส่แต่งเททานพร้อม ให้ดอกเป็นจอมใจแก้วคุณพระไตรจอมพาเจ้าภาพสาธาสั่งนี้ละข้างหน้าเดี๋ยวข้างนี้ละข้างหน้าสาธาเจ้าจงเจริญ อ้ายเอื้อยน้องให้สุขขังพลังคิดอีก อย่างขอให้ได้ สิขึ้นเหนือเมื่อใต้ไปหอดยอดขอให้มาเงินมานทองได้เดือยาทาน ยาทานเออได้เด้อยาทานหมอลำสมปองเพิ่นปอนลังวัดอยู่ห่านจะเห็นบ่ จักหน่อยบาขันท่องบ่เอิญได้นอบรรดาทานนั่งน้ำกันอยู่ห่านหมอลำไตสีแอว สีพันดอนทางลำไตสีห้องให้หน้าพอสีห้องใส่หน้าแม่ขอให้ดีขนาดแท้บ่มีเท่าโตทาน จังสัน สุขสำละเมื่อนาดสถาดทานพอย่าแม่ย่าพอสากเอียงขอให้ได้กันสุขแม่ดังวัง กันบ่เอาไปให้บ่เห็นแน่บ่
ฝากมาเสียมาซะ
จังว่าสาธาเอ้ยสุขในโลกมนุษย์นี่แม่นเลิศค่าของทรัพย์สมบัติสามประการหักแม่นหมื่นคือกองลำผู้มาฟังลำฟังลอกอย่ามัวมองจากทาเจ้าภาพสาธาข้างนี้และข้างหน้าสาธาเจ้าจงเจริญ ไอ้ใกล้ๆก็ได้เห็นอยู่ดอก จังว่าเสื้อญาติพี่น้องผู้มานั่งฟังรับล้วนแต่มีศีลธรรมแต่งเทหลอกทาดผมจังว่าให้เป็นจอมใจแก้วคุณพระไตรจอมสาเจ้าภาพสาธาข้างนี้และข้างหน้าสาธาเจ้าก็จงเจริญคือพอไข่แม่ออกพอตุ้ยแม่แม่มสาวกองบุญข้างนี้เพราะทั้งพี่และน้องแปดกองบอกคอคอยสาธาใหญ่และน้อยบ่ปลอมน้อยดอกที่ใจสร้างอีหยังขอให้ได้ขั้นสมปาดปาตนาอย่าสุมีแนวค่าสิ่งใดเด้อเจ้าพร้อมทำเจ้ากรรมนายเวรปูตายาทวดให้มาฮับเอาถอนของคุณผ่าพรเครื่องห่มหนาวและหอนให้มาตอนดอกเอาย้อนสามกองบุญครั้งนี้ขั้นดีมากมหาศาลถือบอลท่านทั้งสามที่พระองค์ดอกเองเราถือตามเท้าแทงเบื้องท่านสามบันร่วมลีคือว่าท่านท่าละไม่ภาวันนาละไม่ท่านไม่ศีละไม่ทราบอย่างให้ถูกต้องรับรองได้จังว่าเนี่ยพอเนี่ยแม่ยอดผลบุญของเจ้าขันจริงใจอาศัยสองตลอดพวกพี่น้องของเจ้าแถมแถมสาประสัตนาตื่นโตถึงความขับสูตรธรรมบาลีเขา
อันนี้ หมอลำขันทอง
ถึงแมนเอาการเมืองเป็นหลักเหงาไฟข้าเฮากะตอกดาขั้นข่อยข้าเจ้าต้องปล่อยให้กอกหน่อยทอเข็มสาวหมอลำนางเอ๋ยอยากบอกเข้มคือเว้าแนวนักบอกเป็นบางบอนขอโทษก่อนให้เห็นใจโปรดอภัยล่วงหน้าขั้นลูกป่าอย่าสร้างเตียนมือสมองบ่ไหลเลียนกับพ่อปันเลียนลำใหม่ขอลูกใหญ่ตาใหญ่เห็นใจไว้หลายหลายจังว่าทางยิงไส้ที่ค่อยเจาะสาวกะน้องและน้อยหนุ่มอย่าเป่าว่าย่อยุ่มขัดกลุ่มท่าดาประจานเห็นบ่นักเสี่ยวซ่านยังสุดสิ้นสักสีตีนก็ยังพานักบาดยังยอมเสือเบือดื้อบ่จือคอ
ลำอยู่บ้านดอนซา เมืองโพนทอง
ดังนั้นอิงอาศัยนาน้องผู้สอดคล้องสมองใสผิดพลาดเพียงประการใดโปรดอภัยนำด้วยสาวสวยๆเสมอน้องหมอลำคอขาดหูเตรียมตอบโต้ต่อสู้ผู้เฮียดหูว่องไวนี่สาวหมอลำไตให้เห็นใจอ้ายแหน่แกอยู่อายุข่อยจะควบหูบ่ทอนะถ้าพี่ไปผิดพลาดคันเดินทางบ่ถือกองอิงอาศัยนาน้องให้นางส่วนสวยสู้เอาแน่เด้อนางเด้อ
อีกคืนหนึ่งไปลำอยู่ ปทุมพร เอาขาเสียกำลังมาขาเสียกำลังมา
จังว่าย่าแม่เฮาเอ๋ยเจ้าภาพเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นมาปอสะท่าท่านลวดแต่สะท่าท่านแต่เทท่าของเห็นบ่ย่าแม่เฮาเอ๋ยเอาเงินค้ำมาให้ขันพ่อหมอลำนางสาธุสาขอให้สุขสมหวังคิดอีหยังขอให้ได้คันสมแมงดังกันใจสิขึ้นเหนือเมื่อใต้ไปทางใดก็แล้วแต่ให้มาเงินมานทองให้ร่ำรวยเพียงแค่บอกแปรปีเปลี่ยนคอจังสันสาวหมอลำนางเอ๋ยบ่แม่นข่อยสร้างเบาได้เนาะลองยาแม่งามก็งามเพียงแต่บ่แปรปีเปลี่ยนไป แต่ว่าบาดหมอลำขันทองคอยโลดเถาข้างบ้านแล้วขวัญบานบ่ทันสุบสาวหมอลำสีน้ำบูสุบตีอย่าตายทอง กินบ่เป็นให้นั่งปอดนอนบ่เป็นให้จับใส่ลงงาขาบ่ได้ให้หาไม่กายเกินเอาแน่เด้อนางเด้อ จังว่าหมอลำนางเอ้ยถ้าพี่เพ้อผิดพังข้าลืมหลังอย่าเป่าด่าคนเฒ่าเฮ็ดเบียกซ่าคนลงหน้าอย่าสร้างตี โอดปานี่คนเฒ่าพ่อหาเอาให้นอกแหน่เลี้ยงคนแก่จงไว้ก็เพราะได้ใส่มาให้เฮา เห็นบ่ สุภาษิตเพิ่นยังเว้าบ่ฮานเฮาก็ยังว่าคนอายุสิบปีแล่นลงไปทางท่าอาบน้ำก็บ่หนาว คนมีอายุถึงสาวเล่นสาวก็บ่เบื่อ อายุสามสิบปีบ่คันพอกเล่นก็เสือว่ายังแข็งยังแห้งไหลนกขุมยามแลงก็บ่ต้องถือนา อายุสี่สิบปีไปเหตุการณ์ค้าก็บ่ต้องลงถึงเบียกกลางค่ำกลางคืนก็บืนได้ทุกอย่าง ห้าสิบปีเลี้ยวเบิ่งห่างก็เอิกโกนเป็นห้าง หกสิบปีเลี้ยวเบิ่งข้างก็ลุกลงเป็นบวกแขวก็ออก อายุเจ็ดสิบปีเออน้ำลังกะบกงวกน้ำหลวกเข้าหูอายุแปดสิบปีต้องได้นั่งเป่าหูอีหนูห่อทุง เป่านี่จนตาเด็ดหงนี่มือไม่ใสสีนางเป่าหางดอนฮีเบิดขึ้นสอดแจง แต่ว่าสีมังสังนางแห้งหมดแห้งกะนอนเศร้ามีอ้อเต่าแกงเต่าย่อมาเข็นผู้เฒ่าว่าเอาแม่กะนางเสยนางเสยว่าเอาแม่กะนางเสยขันทองสีหลงเลยเสือกเจ้าเย้ยก่อนไม่แน่เด้อ นอ ขออีกแน่ขอเสียงตบมืออีกแน่พี่น้อง เออ ขันเศร้าล่ำแบบมิดดีๆคือฟังเทปมันก็อุกใจได้เนาะแม่เนาะ <laughs> เอาสิลองเพลงเพื่อชีวิต เพราะว่าล่ำไต่เพิ่นให้ล่ำบัวหลายล่ำผู้ละกรสองกรเพิ่นว่า เออสิลองเพลงเพื่อชีวิตก่อน